เป๊ปซี่ซ่าทุกยุคไม่มีเปลี่ยน เปิดฉากสงครามรอบที่ 2 ด้วยความสนุกสนาน สมกับโจทย์มันพยาค่ะจริงๆครับเพราะครูกิต กิตตินันท์ออกมาโชว์ทั้งร้องทั้งเต้น 2 เพลงสุดฮิตอย่างกังนัมสไตล์และ TTAP แถมยังสร้างความประทับใจให้กับแม่ทัพบุ๊คโกะเป็นอย่างมาก และตอนนี้ก็ถึงคราวของแม่ทัพเชาเชาที่จะต้องเลือกระหว่างนักร้องมากพรสวรรค์อย่างคุณซานิหรือนักแสดงมากความสามารถอย่างเจษ เจษฏ์พิพัฒน์ใครจะสามารถตีโจทย์มันพยาค่ะและทำคะแนนจากชาวโลกได้ดีกว่ากัน
และตอนนี้ครับถึงเวลาในการทำสงครามครั้งที่ 2 ของดวงดาวบลูสตาร์
Blue Star
ครับผม
คุณเห็นแล้วนะครับว่านักรบที่เหลืออยู่นะฮะสองคนครับน้องเจดนะครับแล้วก็คุณซานิกับโจทย์มันพยาค่ะ
ครับ ครับผม
เลือกให้ดีนะครับเลือกคนที่คุณคิดว่าเขาจะทำคะแนนให้คุณได้มากที่สุด
มีอะไรอยากจะพูดกับแม่ทัพไหมคะคุณซานิคุณเจต
พูดมาฮะ
ผมไม่ได้มาแต่ตัวครับวันเนี้ย
ผมมีอะไรมาครับ
เอาอะไรมาคะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
ส่วนหนูพี่เชา
ว่า
พี่ก็รู้จักหนูดี
ถูก
ว่าหนูอ่ะไม่ย่อย
<laughs> ไม่ใช่ว่ามันเก่งท้องมันผูกบ่อย ไม่ย่อย
ได้เห็นในสิ่งที่เขาพูดไปครับพี่เชาเชาครับอย่าลืมนะครับว่าคะแนนนี้คูณ2นะครับคุณอาจจะชนะหรือแพ้ก็ได้ตัดสินใจให้ดีครับ
ครับ ครับ และแน่นอนฮะนักรบที่ผมเนี่ยตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่บุ๊คโกะจะเป็นคนเลือก
ครับ
ผมว่าในโจทย์นี้มันพะยาค่ะต้องเป็นเขาคนนี้คนเดียวเท่านั้น
คุณตัดสินใจเลือก
นักรบซานิครับ
ซานินะคะ สำหรับโจทย์มันพยาค่ะเดี๋ยวตีความว่ายังไง
โอ้ไม่ต้องตีความเลยพอพูดว่าคำว่ามันอะชีวิตมีแต่ความมันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ค่ะ
มันหลายอย่างมากเลยชีวิตอะ
โอ้
ใช่ป่ะ
ย
ครับผม
ปกตินักร้องก็ร้องเพลงเดียว
ใช่
มีนักร้องคนเดียว cover นักร้องคนเดียว
ถูก ใช่
ค่ะ
ณวันนี้ cover นักร้อง3คนไปเลย
โอ้ยสุดยอด
จะมาโชว์เพลงที่มีนักร้องร้องถึง3คนด้วยตัวคนเดียวว่าแต่เพลงนั้นคือเพลงอะไรจะสร้างความมันให้กับชาวโลกจนกวาดคะแนนได้สูงขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
Oh my gosh.
She got a body like an hourglass, but I can give it to you all the time. She got a body like a Cadillac, but I can send you into overdrive. Oh.
See, anybody could be bad to you. You need a good girl to blow your mind. Bang, bang into the room. Bang, bang all over you. Wait a minute, let me take you down. Wait a minute to you. Bang, bang, there goes your heart. Bang, bang, seat on my car. Wait a minute, let me take you down. Wait a minute to you. This is got the freezing the bottle, nigga blue top is on. Swing in the grotto, winning in the lotto, dipping in the pot of blue. Funk, he's so good, it's dripping on wood, get the right to the engine could go. Bang, bang, rubbing it, bang, bang, cocking it, the pressure, the T in R E. If the test me, the sorry. Right us up in the Hollywood, ever pop in Ferrari. EP banging, we banging, he ranking, slanging. It ain't karaoke night, but get the mic, 'cause I'm singing. B to the A, to the N, to the T, to the R. B to the A, to the N, to the T, to the R. See, anybody could be good to you. You need a bad girl to blow your mind, your mind. Bang, bang into the room. Bang, bang all over you. Wait a minute, let me take you down. Wait a minute to you. Bang, bang, there goes your heart. Bang, bang, seat on my car. Wait a minute, let me take you down. Wait a minute to you. Wait a minute, let me take you down. Wait a minute to you.
สุดยอดสุดยอด
My God
โอ้โห
สุดยอดมากเมื่อกี้คือ3คนในร่างเดียว
เชิญท่าน
ดีมาก
อ่ะ
เมื่อกี้
ดีมาก
คือคุณเป็นเสียงสูงเสียงพลังได้แบบอารีนาแกรนเด้แรปได้เหมือนนิกกี้มินาชและตบท้ายด้วยแซ่บๆโยๆแบบเจสซี่เจอ่ะ
และตอนนี้หอบแดกแบบซานินะฮะ
ถามแม่ทัพเขาดีกว่าพี่เชารู้สึกไงบ้างคะ
ครับผม แน่นอนครับภาคภูมิใจกับน้องคนนี้เหลือเกินแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เรื่องไม่ผิดอ่ะบอกตัวเองว่าเรื่องไม่ผิดนะครั้งนี้สุดยอดมากๆเมื่อก่อนนี้คนที่พี่รักที่สุดคือแม่แต่
ครับ
ค่ะ
พอเจอน้องแล้วหันแน่ละคะแนนสูสี
นี่แม่ทัพภูมิใจขนาดนี้ตัวนักรบเองภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ไหมฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าคือเพลงนี้เราเคยร้องค่ะแต่ว่าเราร้องแล้วเราก็มีตัดท่อนคือเราตัดท่อนไปเยอะมากเราตัดแบบว่าท่อนแรปท่อนอะไรออกไปเยอะเพราะว่ามันไม่ไหว นอกจากจะแบบว่ารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำวันนี้แล้วเราไม่ได้ตัดทอนอะไรเลยต้องขอบคุณคนทำโชว์ด้วยเพราะว่าทำได้ดีมากจริงๆค่ะขอบคุณ
ครับ สุดยอดจริงๆชาวโลกครับได้เวลาทำการลงคะแนนครับ
และสิ่งที่คุณเห็นพี่ชาวบอกเลยได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆสำหรับน้องซานินะครับที่จะมาร้องเพลงแบบนี้ไม่ใช่ว่าเธอทำไม่ได้แต่ไม่ค่อยมีใครจ้างเธอครับบ้าบอจ้างบ่อยตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสนุกสนาน ให้คะแนนน้องซานิเยอะเพื่อดาวของเราบูสตาร์ครับ
และผลคะแนนอยู่ในมือของคุณแล้ว
ครับผม
เพียวเชาครับ เชิญดูครับ นี่ผม
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะอีตอน
จริงๆบุ๊ก
แหมชอบว่าดีขนาดนั้นเฮ้ยเศร้ากูจะไม่นับถือเป็นพี่อีกแล้ว
แลกกันไหมล่ะ
เอามาไหมล่ะ
แลกกันไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันต้องได้มากกว่านี้เยอะมากไม่ใช่ได้แค่นี้
พี่ชาว
ทำไม
ปลอมเก่งนะเราเนี่ย
ถ้าไม่เชื่อ
คะแนนสูงก็แอปทำเป็นว่าคะแนนน้อย
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวดึงดาบได้ยาวแลกกับพี่แล้วกันโอเคไหม
ถึงขั้นบอกให้แลกคะแนนกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะได้คะแนนน้อยจริงๆหรือว่าเป็นการเกทับแม่ทัพบุ๊คโกะกันแน่ก็ต้องมาดูกันต่อไป ในช่วงหน้ามาดูกันว่านักรบเจดจะมาตีโจทย์มันพยาค่าออกมาเป็นอย่างไรและคว้าคะแนนจากชาวโลกได้ดีแค่ไหนช่วงหน้ารู้ผลแห่งสงครามใน episode นี้ด้วยกันครับ